สวัสดีครับสมาชิกชาว TGR ทุกท่านครับขณะนี้ผมพาทุกท่านมาอย่างไร่นะ ผักนะครับ เข่งฉ่ายนะครับผักเข่งฉ่ายหรือขึ้นช่ายนะครับ ก็ ผลงานของซูเปอร์เคครับซูเปอร์เค ดังนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันยังในสวนเลยนะครับเพราะว่ารู้สึกก็จากการตอบรับมาเมอ เห่ากันห้องๆกันไปหมดแล้วครับนะ เห่ากันตามมา ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถามถ่ายกันดูว่าเขาใช้ กันขนาดไหน และมัน work ขนาดไหนและดีขนาดไหนกัน ตามกันถึงที่เลยนะครับ หมาค่อนข้างจะหลายตัวนิดนึง <coughs>
ต้นใหญ่ๆก็เจ๋งขายไม่ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้กี่วันแล้วเนี่ย
ใกล้แล้วใกล้ถอนแล้ว
ใกล้ได้ถอดแล้วนะ
วันที่25
25
โอ้ไม่
ฉีดไปกี่ครั้งเนี่ย
3 ครั้งได้ไหม
3-4 ครั้งได้
3-4 ครั้งนะเอาตั้งแต่ต้นเล็ก
4 ครั้ง
4 ครั้ง ใบใหญ่ไหมนะ
ได้
ก็ถือว่ามันยังหนาแน่นอยู่ไง
ต้องรอให้มันรุ่นที่2
รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวถ้าให้มันให้ต้นเต็มที่ตอนถอนได้แล้วมันจะมอง มาพังไงนิดนึงนะครับ สัก 4-5 วันถอนได้
ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ถึง50ไหม
ผมไม่แน่ใจเพราะผมว่ามัน60-70อะนะ
โอ้โหถ้า60-70งานนี้ก็
โอ้ยวันนั้นมัน100 กว่านะ
100 กว่า
วันนั้น
เหรอ
มันต้อง140 150
อีตอน ต้นเล็กๆกันนะ100 กว่า
เมื่อสักไม่ถึงนะเมื่อสักไม่ได้เมื่อสักอาทิตย์นี้แหละ
ห้องกินเจไง
กินเจเนี่ยนะ
100 กว่าได้นะ นี่มันถอยแล้วหน่อย
จังหวะดี ถ้าอยู่ที่ประมาณ70นี่ตรงนี้กี่ไร่นะ
ตรงนี้มันไม่ถึง4 ไร่
4 ไร่ไร่หนึ่งก็ประมาณ3 ตัน
ไม่ สัก2 ตันนะ
อาตีว่า2 ตัน ตันละ70,000 2 ตันก็140,000
ไม่รู้เราไม่รู้เรื่องราคานี้บางทีมันอาจจะลงนะ
ใช่ไหมเหลือ50ก็ยังโอเคก็ยังไร่ละแสนนะ ไร่ละแสน4 ไร่ก็400,000ระยะเวลาก็70 วันวะ
60 กว่าวัน
60 กว่าวัน ตรงนั้นมันยังต้นยังเล็กอยู่เลยนะ
ที่มางวดที่แล้วนะ
ก็ซูเปอร์เคอย่างเดียวไม่มีปุ๋ยเม็ด
ปุ๋ยเม็ดก็ใช้ครับ
ของไอ้12-33เนี่ยนะ
ใช่ครับ
12-33วาน้ำเงินแล้วก็ซูเปอร์เคซูเปอร์เคก็ฉีดไป4 ครั้งใช้กี่ซีซีนะ
แรกๆใช้5ครับ
แรกๆใช้5ตอนนี้ก็อยู่ที่10 ซีซี ใบค่อนข้างจะใหญ่นะ ดีมาก แต่โอเคเลย
ต้นไหนที่ว่ามันห่างกับเขาต้นใหญ่ๆนะ
ใช่นี่ไม่ชุดที่ว่ามันไม่ธรรมดาเนี่ยมันไม่ สัก60 วันมันไม่ถึง60 วันก็ถอนได้แล้วนี้มันฝนมันเยอะไง มันก็เหมือนฝนมันแทรกเยอะ
แต่นี่ก็ขึ้นอะไรก็ทุ่งแจงป่ะ
ใช่ครับ
ทุ่งแจง ก็ ตำบลด่านทับตะโก
ตำบล
ตำบล
แก้มอ้นครับ
ตำบลแก้มอ้นนะตำบลแก้มอ้น อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี ด่านก็อีกโซนหนึ่ง
จำไว้แล้วนะมาแล้วจะมองเห็นดีเลย
เออ